ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟก็มีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ หรือว่าจะดูเวลาไหนก็จะเป็นคำทำนายในช่วงระยะเวลานั้นๆก็ได้นะคะ นะ ก็จะโฟกัสไปที่ความรักความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วค่ะ อืม เลิกลากันไปแล้วเนาะ อาจจะเป็นคนที่เคยคุยกันก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนกันเสมอไปนะคะ คนที่คุณเคยคุยกันมาก่อน แล้วก็ห่างๆกันไป หายๆกันไปนะคะ ดวงก็จะเป็นดวงโดยรวมนะคะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่อยากจะเช็คดวงกับกวางโดยตรงนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาโดยตรงก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วพิมพ์คำว่า Kwang Tarot นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกวางด้วยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูสถานการณ์ความรักของคุณกับเขากันก่อนค่ะ ว่าเจอปัญหาอะไรมาบ้างนะคะนะ ถ้าสิ่งที่กวางพูดไปค่ะ ตรงกับคุณอย่างน้อยหนึ่งเหตุการณ์ สองเหตุการณ์นะคะ คุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้จนจบทั้งคลิปเลยค่ะ แต่ถ้าไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ก็ไปดู อี พี อื่นๆได้ค่ะ กวางทำเอาไว้หลาย อี พี นะคะ อ่ะ มาดูกันค่ะ ใบแรกเป็นไพ่ชาริออตนะคะ คนที่คุณเคยคุยนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎค่ะ หรือไม่ก็เป็นชาวต่างชาติเนาะ ต่างถิ่นต่างแดน ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรมค่ะ รักทางไกลนะ อืม รักทางไกลเนี่ยก็เป็นอุปสรรคได้เหมือนกันนะคะ อุปสรรคในความรักได้เหมือนกันค่ะ อ่ะ มาดูกันต่อค่ะ ตามแม่ค่ะนะ ไพ่ Tower นะคะ อืม กวางคิดว่าความรักความสัมพันธ์ใน อี พี นี้ค่ะ น่าจะมีปากเสียงกันก่อนที่จะเลิกลากันด้วยนะ อืม นะ หรือว่าอาจจะมีปากเสียงกันบ่อยๆนะคะ จนความรู้สึกเนี่ยมันพังทลายกันไปแล้วทั้งสองฝ่ายนะ อืม ค่ะ อ่ะ มาดูต่อค่ะ มีไพ่แปดเหรียญค่ะ อืม นะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็อาจจะมีในเรื่องของความไม่สม่ำเสมอค่ะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวไปนะคะ นะ หรือว่าตัวเขาคนนี้ไม่พยายามที่จะปรับตัวเข้าหาเราเลยนะคะ นะ ไม่พยายามที่จะเข้าใจคุณเลยก็เป็นไปได้นะคะ นะ หรือว่าตัวเขาเนี่ย ให้เวลากับเรื่องงาน มากจนเกินพอดีก็ได้นะคะ จนไม่มีเวลาที่จะโรแมนติกกันเนาะ ต่อมาค่ะ สิบดาบนะคะ อืม แล้วก็ Knight of Cups ค่ะ คนที่คุณเคยคุยค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำก็มีราศีมีน กรกฎ แล้วก็พิจิกนะคะ ดูแล้วเขาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์เนาะ น่าจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาหาเขาค่อนข้างเยอะค่ะนะ หรือว่าเขาคนนี้เป็นคนที่ อืม คบไปเรื่อยๆอะค่ะ ยังไม่ได้มองถึงอนาคตสักเท่าไหร่ พอเราถามถึงอนาคต ถามถึงความจริงจัง ความชัดเจนนะ ถามถึงการแก้ปัญหา เขาอาจจะไม่สามารถทำให้คุณได้ก็ได้นะคะ ก็คือเหมือนชีวิตเขาแบบใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ อืม อันนี้เรามาดูต่อกันนะคะ ต่อมาค่ะ เก้าเหรียญค่ะนะ เขาอาจจะใช้ชีวิตเหมือนคนโสดอะ โอ้นะ หรือว่าตัวคุณอาจจะรู้สึกได้ว่ามีแฟนก็เหมือนไม่มีก็ได้นะคะ อืม ใช้ชีวิตเหมือนคนโสดเลย ไปไหนมาไหนก็อาจจะไม่ได้บอกกับคุณนะคะ เออ หรือบางทีเนี่ย acting act ตัวเองว่าตัวเองโสดอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่เจ็ดดาบค่ะ อืม น่าจะทำอะไรลับหลังคุณเนี่ยแหละค่ะ นะ ทำให้เป็นชนวนต้องห่างกันไป ต้องเลิกลากันนะคะ อาจจะโกหกอะไรบางอย่างนะคะ แล้วโกหกแบบ all the time นะคะ ตลอดเวลาทุกสถานการณ์นะคะ หรือเขาอาจจะทำอะไรลับหลังคุณ อืม ไปคุยกับคนอื่นอย่างเงี้ยนะ ไปคุยกับมือที่สามนะคะ นะ มันก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยไปต่อไม่ได้ เราก็ทำให้ทะเลาะกันยกใหญ่เลย บางทีเราจับได้แล้วนะ โอ้ จับได้แล้วนะ อืม แต่ว่าก็ไม่ยอมรับก็มีนะ ไม่ยอมรับนะคะ อืม แล้วก็อ้างว่าเราเนี่ยแหละผิดนะคะ มันก็อาจทำให้คุณช้ำใจเจ็บปวดมากๆ สิบดาบนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ เอ่อ กับคนนี้นะคะ กวางคิดว่ามันมีความน่าเบื่ออยู่ด้วยแหละ ความสัมพันธ์กับคนนี้นะคะ ไปแบบเรื่อยๆ เปื่อยๆ อืม คาดหวังอะไรไม่ได้เลยนะคะ เอ่อ นะ ต่อมาค่ะ อืม ไพ่แฮงแมนนะคะ แฮงแมน สิ่งที่มันเกิดขึ้นปัญหาที่คุณเผชิญ เขาไม่เคยที่จะมาชี้แจงอะไรกับคุณเลยนะคะ นะ เขาไปสร้างวีรกรรมอะไรมา คุณถามเขา เขาอาจจะตอบไม่ตรงคำถาม เบีย บายเบียงไปเรื่อยๆนะคะ นะ อืม ใครที่มีปัญหาเหล่านี้ตามไปดูกันค่ะ มาดูกันค่ะว่าความสัมพันธ์นี้จะกลับมาคบกันได้อีกไหมนะคะ สองไม้ค่ะ ลองเปิดให้ดู สองไม้นะคะ ห้าเหรียญค่ะ ตามด้วย เจ็ดถ้วยค่ะ แล้วก็หกดาบนะคะ อีกหนึ่งใบค่ะ The World ค่ะ คิดว่ากลับมาค่อนข้างยากแล้วค่ะ ความสัมพันธ์นี้ เพราะมันเหมือนความรู้สึกของคุณเนี่ย ก็พังทลายไปแล้วอะ อืม มันชอกช้ำระกำใจมากๆเลยอะ มันเหมือนแบบโดนมาซ้ำๆบ่อยๆ ซ้ำๆบ่อยๆเนี่ย จนตอนนี้กวางคิดว่าตัวคุณเองอะก็กลัวในเรื่องของความรักแล้วนะคะ ไม่กล้าที่จะมอง เอ่อ อนาคตอีกแล้วนะ กลัวไปเลยความรักความสัมพันธ์นะคะ อืม คุณรู้ว่า เอ่อ ถ้ากลับมาแล้วอะ ก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นตัวเลือกทางเลือกของเขา ทั้งๆที่เราเคยเป็นตัวจริงมาก่อน หรือไม่คุณรู้ว่าการกลับมาของเขาอะ ก็ไม่ใช่ว่ามีเราแค่คนเดียวนะคะ หรือว่าการกลับมาของเขาครั้งนี้นะคะ มันก็ไม่สามารถที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้ คือถ้าเรามีเรื่องมีอะไร มีอุปสรรคมีอะไร ดูเหมือนเขาก็ไม่พร้อมที่เผชิญไปกับเราเลย เออ เคย เมื่อก่อนเคยเดินจับมือมาด้วยกัน แต่ตอนนี้เหมือนเขาปล่อยมือเราแล้วอะ อืม นะคะ เนี่ยเห็นไหม ห้าเหรียญ ดูคนคนนี้ยืนเนี่ย แบบหนาวไปหมดเลย ณ ตอนนี้ค่ะ ก็อาจจะเป็นตัวคุณที่คุณเนี่ยรู้สึกแบบหนาวเหงา มีแฟนก็เหมือนไม่มี มีแฟนที่จะมีความอบอุ่น มีอะไรที่แบบคอยแชร์ คอยปลอบประโลมในวันที่เรามีปัญหา แต่กลับไม่ใช่เลย มีแต่ตัวเราที่ไปต้องไปปลอบประโลมเขา แถมเขานำปัญหามาให้กับเราอีกนะคะ นะ อืม แต่ถ้าเกิดคุณถามกวางว่าเขาส่องคุณหรือเปล่า เขาส่องคุณหรือเปล่า เป็นห่วงคุณอยู่หรือเปล่า กวางขอตอบเลยค่ะว่าเขามาส่องนะ เขามาส่อง ถ้าคุณมีโซเชียลของกันและกันนะ เขามาส่อง เขายังอยากรู้เรื่องราวความเป็นไปเป็นมาของคุณอยู่นะคะ ยังอยากรู้ว่า เออ ณ ชีวิตประจำวันนี้คุณเป็นยังไง ยังเป็นห่วงอยู่นะคะ อืม ไพ่ The World มันเป็นไพ่ของการที่แบบ เรา เราต้องพยายามที่จะเข้าใจความสัมพันธ์เนี้ยว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic เป็นความสัมพันธ์ที่เราไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยก็ได้นะคะ นะ หรือไม่ไพ่อาจจะมาบอกว่าคุณจะกลับมาเข้าใจตัวคุณเองอีกครั้งหนึ่ง คุณจะกลับมาทุ่มเทให้กับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เพราะก่อนหน้านี้คุณไปทุ่มเทให้กับใครก็ไม่รู้ที่ ที่เขาก็ อืม เห็นค่าเราบ้าง ไม่เห็นค่าเราบ้าง เนี่ย คุณจะกลับมาทุ่มเทแล้วมีความสุข อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีความสุขนะ เห็นไหม ดูไพ่สิ ไพ่มันมีความสุขมากๆเลยอ่ะ อืม คุณจะกลับมามีความสุขกับตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ย ไม่ต้องไปกุ้ม ไม่ต้องไปเครียดเรื่องเขาอีกแล้วนะคะ คำทำนายนี้อาจจะไม่พอ เอ่อ อาจจะไม่โอเคกับใครหลายคนเนอะ ที่ยังคงรอความรักเก่าอยู่นะคะ นะ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วอ่ะ มันถึงจุดจุดหนึ่งแล้วนะคะ เออ เราก็อาจจะต้องเดินหน้าแล้วนะคะ เดินหน้าแล้ว อ่ะ ถ้าเกิดใครที่อยากจะมาเช็คดวงออกมาก็สามารถมาเช็คดวงด้วยได้ด้วยนะคะ ก็ รายละเอียดจะอยู่ด้านล่างนี้นะคะ อ่ะ กวางขอดูหน่อยค่ะ ว่าณตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ นะ อืม สองเหรียญอีกแล้ว กวางทำมาหลายคลิปนะ ธาตุลมนะ ทำไปเมื่อวาน ธาตุลม วันนี้ธาตุน้ำนะคะ แล้วนี่ก็ธาตุแบบธาตุไฟ ในส่วนของความคิดของเขาเนี่ย อยากกลับมา อยากกลับมา อยากมาคืนดีนะคะ อืม อยากมาคืนดี แต่ว่าก็ไม่ทำตัวเองให้ดีอ่ะ เออ นะคะ เหมือนอยากจะ เขาเรียกว่าอะไร กัก เออ อยากกักเราไว้อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ อัศวินถือเหรียญค่ะ ถามว่ากลับมาแล้วเปลี่ยนแปลงไหม ก็ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ อืม นะ ความคิดที่เขามีต่อคุณนะคะ Hermit ค่ะ อยากได้คุณกลับมาค่ะ แต่ก็ไม่ทำอะไรเลยค่ะ เป็นแค่ความคิดอย่างเดียว มันไม่ได้นะ <laughs> มันไม่ได้ ถ้าอยากได้อะไรสักอย่างนึงอ่ะ เราก็ต้องออกไปหามาใช่ไหม แต่นี่มันเป็นความคิดที่เขาคิดถึงเราอยู่ เขาส่องเราอยู่ เขาอยากได้เราคืนมา แต่เขาไม่ทำอะไรเลยอ่ะ อืม นะ ต่อมาค่ะ ไพ่ Bloom นะคะ ก็คือ อืม ไพ่เดทนั่นเองนั่นแหละค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่ Hierophant นะคะ สิ่งที่เขาคิดนะคะ เขาคิดว่า อ๋อ ที่เขาไม่ได้ทำอะไร เขาคิดว่าตัวคุณนั้นน่ะ น่าจะ ปิดใจให้กับเขาแหละ คงน่าจะรู้ตัวเองหรือไม่ก็สำเนียกตัวเองว่าตัวเองน่าจะทำไว้เยอะอะ เออ จนคุณ คุณพังไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยอาจจะแบบไม่กล้าที่จะกลับมาทักทายโดยตรงก็ได้นะคะ อืม เป็นไปได้ possible นะคะ อืม นะ เอ่อ แล้วเหมือนการที่ปล่อยคุณไปอ่ะ เขารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่โอเคนะ เพื่อให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะตัวเขาเองไม่สามารถที่จะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีไปกว่านี้ได้ นะคะ อืม ก็คือศักยภาพของเขาไม่ได้ดีมากพออะไรอย่างเงี้ย นะ อืม ลองขอดูหน่อยค่ะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมเอ่ย Magician นะคะ King of Pentacles ว้าว จะได้สายเปย์หรือนี่ จะได้คนที่ดูแล take care นะคะ Judgment ว้าว อ่ะ เดี๋ยวกวางให้ดูนะ มีไพ่ Magician นะคะ ตามด้วย King of Pentacles นะคะ Judgment แล้วก็สองถ้วยค่ะ ไม่แน่นะ จบกับความสัมพันธ์นี้ไปอ่ะ คุณจะไปเจอเนื้อคู่นะ อืม soulmate นะคะ จะไปเจอ soulmate แต่จริงๆแล้วกวางอยากจะบอกว่าคนเรามีเนื้อคู่ได้หลายคนแหละ อืม นะคะ เออ เพราะ อืม ทางโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เขาเชื่อว่าเราอะเวียนว่ายตายเกิด ก็เหมือนศาสนาพุทธเลยค่ะ ว่าเราอะเวียนว่ายตายเกิด ดังนั้นเราก็อาจจะมีคู่ได้หลายคน นะ อืม แต่ก็เอาเป็นว่า คนข้างหน้าที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย จะเป็นคนที่เกื้อหนุนคุณ เกื้อกูลกันและกัน อ่า เออ ดีไหม เลิศเนาะ โอ้ เกื้อกูลกันและกันนะคะ โชคชะตาจะนำพามานะคะ เราก็เป็นคนที่มีเสน่ห์พอสมควรเลยนะคะ ดูแล้วเป็นคนที่หนักแน่น อืม แต่อาจจะเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คืออาจจะไม่ค่อยโรแมนติกนะคะ <laughs> อาจจะไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่ อืม อ่ะ เดี๋ยวขอไพ่ นางฟ้าหน่อยค่ะนะ ไพ่นางฟ้าอยากแนะนำอะไร อยากเตือนอะไรบ้าง ไพ่บอกว่าถ้าอยากที่จะ ผ่านอันนี้ไปนะคะ ผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ไปอ่ะ คุณอาจจะต้องแบบ ให้อภัยเขา อโหสิให้เขา เพื่อที่จะมีความสุขเป็นของตัวเอง อืม เพื่อที่พอเราไปเจอคนใหม่ เราไปคบคนใหม่อ่ะ เราจะได้ไม่มีอะไรติดค้างกับเขา เออ จะได้เริ่มต้นใหม่อย่างสดใส ซาบซ่านนะคะ อืม อันนี้ก็คือเรื่องราวของชาวธาตุไฟนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ นะ วันนี้ว่าขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย